แต่สำหรับเราลูกสาวสวยทุกวัน
ใช่ ตื่นใหม่ก็สวย
ใหม่ก็สวย
แต่ยอมรับว่าแถวบ่สีเขากับว่าลูกเขางาม
โอ้จ้า
สวยไว้ก่อน
สวยไว้ก่อน
ผู้ใดว่าผู้ให้เขาก็ว่างามคือเก่า
ไอ้คิดว่าตะกัวเขาก็ว่าทองคำ
เออ นี่สวยอีหลีว่ะ
เอามากินก่อนสิ มันจะลงไหมนี่ อ๋อเลื่อนนั่นแหละ มีข้าวต้มไหมกินข้าวต้มไหม ข้าวต้มข้าวต้ม
ต้มแบบ
เดี๋ยวแม่ไปเอามาให้
คือต่างกัน
แม่หน่อยมาตอนไหนเนี่ย แม่หน่อยมาตอนกี่โมง
นะครับก่อนที่ของช่วงพิธีของยอคู่ครับวันนี้เนาะ
บ่ายโมง
จะมีนะครับการ
ข้าวต้มไงสองอัน
การเสวนา
นะ ข้าวต้มมัด
การยอคู่
ข้าวต้มมัด
การยอคู่ในครั้งนี้นะครับ สิ่งต่างๆที่ประกอบพิธีนั้นเป็นอย่างมาจากไหนนะครับจะมีการเสวนาโดยพ่อครูแม่ครูคนนี้ได้รับเกียรติจาก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อีหยังอ่ะอีหยังอ่ะ
ใส่ชุดงามซื่อ
เออ คือก็เป็นแต่ไปย่างอยู่บ้านดีเนาะ
ขอโทษนะคะขอโทษนะคะ
เอ้า
ครบ19แล้วเนาะวันนี้เนาะ19 บริบูรณ์
ๆ แล้วค่ะเป็นสาวแล้วเป็นสาวปีใหม่ใจมัน
แต่ยังน้อย
ใจว่าท่านนี่ห้อยภาษาเป็นไทย
มีคนอุ้มคนอ้อยจะปล่อยให้ไปเสมออ้อย
ปีหน้าเท่าไหร่ปีหน้า
ปีหน้า20
ปีหน้า20
ได้ค่ะ แม่หนูลงไหม
ไม่ต้องลงนั่งอยู่นั่นเลยลูกนั่งอยู่นั่นมันขึ้น
อยู่หลังบ้านเริ่มถามอยู่
ไม่ก็ไปถ่ายตรงนั่งเออนั่นแหละนั่นแหละ
นอกจากจะเป็นค่ายอของมือนีพิธี
รู้สึกว่าไม่ค่อยได้ยินอะไร
แล้ว
ครับผมขอให้ลูกสาวสุขภาพแข็งแรง
โดยเฉพาะอย่างยิ่งครับท่านรองศาสตราจารย์ดรยศท่านถนัดแล้วก็เชี่ยวชาญในด้านของภาพยนตร์แล้วก็วันนี้ได้มีความเกี่ยวเนื่องกันในการ
เออเออให้น้องเลยให้น้องเลย
แรกยังไงก็ได้
แรกเออแรกยังไง
เพราะมันบ่ได้ถือ
ไม่ได้ถือยังมา FC ฝากมาให้
ให้อะไรก็ได้
เออก็ได้
เพราะเราเขาสวยไง เราไม่ต้องมาพูดอะไรก๊อฟ
ท่านที่สามครับคุณนรินทร์
ฮัลโหลครับ
แม่ครูใหญ่อีกหนึ่งท่านในวงการหมอลำ
ไม่มีเปลี่ยนชื่อใหม่แล้ว
นั่นก็คือคุณแม่แม่ครูบุญช่วงเทศหลวง ซึ่งเพิ่นสิมา
ก๊อฟทำไมเธอพูดอย่างนี้
แล้วก็ให้ความรู้
เธอไม่ต้องมาวัดของฉันเลยนะ
ท่านที่สี่ที่จะร่วมเสวนา
โอ้ยโทรมาดู
นะครับแม่
พีท
ชิดหลวงหรือคุณแม่น้อยอุไรพรนะครับวันนี้
เออไปเข้าไปกินไปกินในห้องลูก
เสวนาเรื่องนี้พร้อมแล้วก็ได้
นี่นี่นี่กล้องมันไหล
ท่านต่อไปครับ
ท่านต่อไปนะครับ ขออนุญาตดึงตัวไข่สองหรือคุณพ่อหมอลำวีรพงษ์
ศิลปินหิวข้าว
ศิลปินหิวข้าวครับ ลูกหิวข้าวลูกข้าวลูก
อีกท่านก็อาจจะได้เห็นอีกคืออ้อค่ายอะไรเนี่ยในการมาเสวนากัน
เพราะว่ามีหลากหลายครูบาอาจารย์หลากหลายคุณครูที่มาร่วมในงานค่ายอของเรานะครับของเราท่านต่อมานะครับคุณพวัฒน์พนันทสุรินทร์ผู้กำกับภาพยนตร์เรื่องคายอ้อนะครับ
คือผู้ที่สร้างสรรค์นะครับภาพยนตร์คายอ้อออกมาซึ่งสามารถเป็นเรื่องราวของ
แม่ครับการสำรวจเสวนาเกี่ยวกับค่ายอ้อของเราคือกันในมือนี้พร้อมด้วยนะครับ
ท่านนี้ขาดไม่ได้เลยท่านนี้คือเกิดมาเป็นหมอเรือใหญ่
แม่
ในงานนี้พอเฮ็ดให้นำเสนอเรื่องคายออกไปสร้างเป็นภาพยนตร์ได้
ถูกต้อง
นะครับ นั่นก็คือคุณยงมณี งามวงศาครับ หรือว่า
บอสโจ
บอสโจของเฮานะครับ หัวหน้าหมอลำคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงนั่นเองครับ
ครับ ซึ่งทั้งเจ็ดท่านจะร่วมเสวนาก่อนที่จะมีการยกอ้อยอครูในวันนี้นะครับ ซึ่งผู้ดำเนินรายการในช่วงของการเสวนานั้นก็ได้รับเกียรติอย่างสูงนะครับ จากบรรณาธิการบริหารไทยอีสาน PBS นะครับ คุณสุมาลี สุวรรณกา
สุวรรณกรนะครับ นะฮะ ท่านจะได้ให้เกียรติในการเป็นผู้ดำเนินรายการนะครับ ตอบข้อซักถามข้อสงสัยของผู้ฟังนำ ของผู้ชมพร้อม และก็
ครับ
ผู้ประเด็นเรื่องราวต่างๆ ให้เราได้รับรู้และเข้าใจ
ซึ่งวันนี้มีถ่ายทอดสดด้วยใช่ไหมครับ
ครับ
ถ่ายทอดสดไปที่เพจ
นะฮะ หลากหลายเพจเลย
หลายเพจ
นะครับ น่าจะเป็นช่องสาวน้อยเนาะสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ
ใช่
สาวน้อยลำเพลินนะครับ ขออนุญาตนะครับ ต้อนรับสวัสดีครับพ่อปอ ฉลาด งามส่งเสริมครับ ศิลปินแห่งชาตินะครับ แล้วก็แม่มุกดา เมืองนครนะครับ ยินดีต้อนรับครับเข้าสู่บริเวณการจัดงานในวันนี้ และก็ต้อนรับไปยังพ่อครูแม่ครูหลายๆ ท่านนะครับ ที่กำลังเดินทางมานะฮะ วันนี้ก่อนจะเข้าสู่ช่วงของพิธีการ
ครับ
พิธีกรทั้งสองคนขออนุญาตนำเรียนกำหนดการ
ครับ
ให้ทุกท่านได้รับรู้รับทราบร่วมกัน เพื่อที่จะได้มีแนวปฏิบัติร่วมกันในการดำเนินการในช่วงต่อไปครับ
ใช่ครับ
เริ่มตั้งแต่เวลา 12 นาฬิกาครับทุกท่าน ถือว่าเป็นกิจกรรมในช่วงแรก นั่นก็คือการลงทะเบียนนะครับ บันทึกภาพผู้เข้าร่วมจัดงานบริเวณด้านหน้า
ใช่ครับ แบ็คดรอปสวยๆ บริเวณด้านหน้านะครับ ก่อนที่จะเป็นจุดลงทะเบียน จะมี backdrop สวยๆให้ทุกท่านได้บันทึกภาพในพิธี ยกอ้อยอครูหรือว่าคายอ้อหมอลำนะครับ เสร็จจากนั้นทุกท่านจะได้ลงเวียนที่บริเวณหอแจด้านหน้านะครับ จากนั้นแล้วก็จะได้เข้าสู่ประรำพิธี บริเวณตรงนี้ครับทุกท่านครับ คือหอศิลป์มหาวิทยาลัยขอนแก่น ซึ่งเป็นพื้นที่ในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันทางด้านศิลปะและวัฒนธรรมอีสานนั่นเองครับ
ใช่แล้วครับ
ก็เลยใช้พื้นที่นี้เป็นพื้นที่กลางในการยกอ้อยอครูของเราในครั้งนี้ครับ
เขาเรียกว่าเป็นจุดศูนย์รวมของศิลปะวัฒนธรรมทุกแขนงของภาคอีสานรวมอยู่ที่หอศิลป์เกียรติยศตรงนี้แหละครับทุกท่าน
ครับ ครับผม
หลังจากนั้นเวลา 13:30 น.ก็คืออีก 20 นาทีหลังจากนี้โดยประมาณ
ใช่ครับ
นะครับ จะเป็นการกล่าวต้อนรับนะครับหลักๆเข้าสู่พิธีนะครับในช่วงต้นโดยท่านผู้จัดงานของเราในวันนี้นะครับนั่นก็คือพ่อโจครับยมนินทร์นามวงศาท่านจะได้ให้เกียรติในการกล่าวต้อนรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับแล้วก็นำเข้าสู่พิธีการในลำดับต่อไปครับ
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับซึ่งการกล่าวรายงานการจัดงานในครั้งนี้นะครับพิธีไหว้อ้อยอครูหมอลำ 2568 จะได้กล่าวรายงานโดยคุณสุวิศักดิ์พลลำครับประธานชมรมหมอลำเรื่องต่อกลอนมหาวิทยาลัยขอนแก่นหรือเรารู้จักกันในนามของ
พ่อเปีย
พ่อเปียระเบียบวาทศิลป์นะครับท่านได้เป็นประธานชมรมหมอลำเรื่องต่อกลอนวันนี้ท่านจะได้กล่าวรายงานต่อท่านประธานในพิธีวันนี้ได้รับเกียรติอย่างสูงครับคุณนรินทร์
ครับและได้รับเกียรติอย่างสูงไปกว่านั้นนั่นก็คืองานในครั้งนี้ถือว่าเป็นงานระดับจังหวัดระดับภูมิภาคเลยก็ว่าได้
ใช่ครับ
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นครับท่านไกรสรกองฉลาดท่านได้ให้เกียรติในการเดินทางมาเป็นประธาน
ครับ
ในการกล่าวเปิดงานในครั้งนี้ให้กับพวกเราเลยครับ
ใช่ครับแล้วเสร็จจากการที่ท่านประธานได้กล่าวเปิดงานนะครับเราจะได้มีการมอบเกียรติบัตรให้กับคณะหมอลำที่วันนี้ได้มาร่วมในพิธียกอ้อของเราด้วยครับ
ครับหลากหลายคณะนะครับที่เขามารวมในคราวครั้งนี้ว่าจะเป็นในส่วนของทั้งหมอลำเลืองต่อกลอนแล้วก็หมอลำกลอนกับมานั่มนะครับชมรมหมอลำกลอนกับมานั่มแล้วก็ชมรมดนตรีต่อกลอนกับมานั่มและอีกหลายภาคส่วนที่ทำให้งานในครั้งนี้เกิดขึ้นได้นั่นเองครับ
ครับ ใช่ครับ เสร็จจากนั้นจะเป็นการเสวนานะครับก่อนที่จะมีการยกอ้อเมื่อกล่าวไปเมื่อสักครู่นี้เราได้อธิบายถึงนะครับอ้อเบื้องต้นว่าเกี่ยวกับอะไรแล้วก็ได้นำเรียนเกี่ยวกับ
ครับ
ชื่อผู้เสวนาพ่อครูแม่ครูทุกท่านนะครับก็จะเป็น ช่วงของช่วงนี้เลยนะครับนั่นก็คือพิธีการเสวนาก่อนที่จะมีการยกอ้อยอครูนั่นเองครับ
การจัดงานในครั้งนี้นอกจากเราจะได้เห็นถึงภาพบรรยากาศของพิธียกอ้อยอครูตามธรรมเนียมวัฒนธรรมของหมอลำในภาคอีสานแล้วครับเขายังได้รับรู้เนื้อหาทางด้านวิชาการเพราะว่ามื้อนี้เหลียวไปทั้งคุณครับผู้เราฟอร์ดเห็นน้องๆนักศึกษาจากหลากหลายสถาบันให้เกียรติเขามาร่วมงานในครั้งนี้นี่คือ
ครับ
ต้นกล้าวัฒนธรรม
ใช่ครับ
ผู้ที่จะสืบทอดเข้ามาค่ายออกผู้ที่สืบทอดเข้ามาหมอลำให้ยังอยู่ต่อไปได้คือน้องๆกลุ่มนี้ล่ะนะครับที่จะสามารถสืบต่อแทนแนวไปได้เพิ่นว่าจังซั่นเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับจะเป็นกล้าที่เติบโตไปเป็น ร่มไม้ใหญ่ที่จะสืบสานวัฒนธรรมอีสานของเราต่อไปครับคุณนรินทร์
ถูกต้องแล้วครับ ต้นไม้ใหญ่ ยิ่งต้นใหญ่รากแก้วยิ่งหยั่งลึก วัฒนธรรมก็เช่นกัน วัฒนธรรมอันใดยิ่งใหญ่ วัฒนธรรมอันใดที่มีการแพร่ขยายไปกว้าง นั่นแสดงว่ารากของวัฒนธรรมนั้นย่อมยั่งยืนเช่นเดียวกัน
ใช่ครับ นะครับ จะเห็นได้จากว่าเมื่อ 2 ปี 3 ปีที่ผ่านมา วงการหมอลำของเรานี่รู้สึกว่าจะบูมเป็นพิเศษนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหมอลำกลอนนะครับ ที่มีลูกศิษย์นะครับลูกหาที่มากขึ้น สนใจในการร้องในการเรียนหมอลำนะครับ รวมไปถึงโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับหมอลำเรื่องต่อกลอน จะเห็นได้จากปัจจุบันนะครับ หลายวงก็มีศิลปินหน้าใหม่เกิดขึ้นมาตลอด นี่คือกล้าพันธุ์ใหม่ที่กำลังจะเติบโตของวงการของเรานะครับคุณนรินทร์
คือการเห็นคุณค่าของศิลปะวัฒนธรรม ใช่ครับ ศิลปะวัฒนธรรมไม่ใช่สิ่งที่ไร้ค่าอีกต่อไป เพราะว่าสร้างมูลค่าให้กับกรมเงินสภาวัฒนธรรมอีสานได้มาก่อน
ใช่ครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งครับ มหาวิทยาลัยขอนแก่นของเราเป็นมหาวิทยาลัยของการวิจัยนะครับ คณะวิทยาการปกครองท้องถิ่นครับ ได้ร่วมกับกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม ได้มีการวิจัยเกิดขึ้นว่า วงการหมอลำของเราครับ ตลอดหนึ่งฤดูกาลมีเงินสะพัดในวงการหมอลำมากกว่า 2,000 ล้านบาท ทำให้เห็นเลยว่าอุตสาหกรรมหมอลำของเรานี้ไม่ใช่อุตสาหกรรมเล็กๆอีกต่อไป แต่กำลังขยายเป็นเศรษฐกิจในระดับประเทศนะครับ
ถูกต้องนะครับ ทุกวันนี้มีการนำวัฒนธรรมคำว่าหมอลำนะฮะ ไปแพร่ขยายหรือว่าไปเผยแพร่ได้หลากหลายรูปแบบ อีกหนึ่งรูปแบบที่กำลังจะถูกเผยแพร่ในอีกไม่กี่วันข้างหน้านั่นก็คือรูปแบบของภาพยนตร์
ครับ
ใช่ นะครับ เผยแพร่วิถีชีวิตของหมอลำ เล่าเรื่องราววิถีชีวิตของหมอลำ ผ่านความ